ไม่เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอาเข้ามา พอกันทั้งสองสาธิตอีกแล้วพี่น้อง
หันหันหัน
มาพร้อมน้องปิม
หันหัน
ที่ดื้อๆคือเก่า มาเวลาเที่ยงๆครับ
หัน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 
กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้อง
มีลูกผึ้ง
มีเมนูลูกเพิง นี่พี่น้องลูกเพิง
กุกกักกัก
ปิ้ง ลูกผึ้งพี่น้อง กับตำบักม่วงพี่น้อง ตำส้มบักม่วงผักลวกลวกผัก เอา กินกับข้าวเหนียว10 บาทคือเก่าพี่น้อง เอาแซ่บๆกันเลยก่อนที่เชื่อมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องกดติดตามทั้งสองสาธิตขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เขามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ
ว่าหันเลย
ลองเบิ่งลูกเพิงกับตำ บักม่วงพี่น้อง
แล้วก็จะไม่ทำเหมือนเดิมเลย
ของแปลกๆเบิ่ง แบบไร้พี่น้องลูกเพิง เฮ้ย
มึงแม่พึ่งอ่ะ
แม่งนี่
มันตุยไปแล้ว
บายบาย ปิ้งเลยพี่น้อง
เออ อันใหญ่มากเลย เนี่ย
ปิ้งลูกเพิง กับตำบักม่วงนะพี่น้อง
หมกม่วงเหรอ มันมีน้ำผึ้งด้วย
มาแซ่บๆกัน ทดลองเบิ่งแนวเคยกิน
ไข่เจียว
น้องปิ๊บมีไข่เจียวบ่
ใช่ อะไรมันอยู่ข้างบนอ่ะ
เมนูประจำเป็น
อืม
มันหวานตัดกับสมพี่น้อง
ของเบมเต็มไปด้วยแตงกวา ตก
หวานมัน
หวานมันเหมือนเดิม มันหวานอยู่นะ จริงพ่อมันหวาน
หวานไหม
เริ่มกินไปแล้วมันหวาน หวานแต่ว่าเค็ม นี่แตงกวาเย็นๆ เนาะ เงียบ เงียบ ร้านเล็กมากเลย อะ
บรรยากาศนอนห่อนพี่น้องฝนติดตกไปยักมือแดง
ห้อน ตอนเช้าห้อนตอน
ตอนเย็นฝนตก
ใช่
แดดเจ้มๆอยู่
อืม
อืมมันเสียงดังลูก ดัง FC เพิ่น ดอก ตำบักม่วงพี่น้อง หวานมัน มันเป็นกิน ไข่เจียวอย่างเดียวเลย <laughs> ซ่อมบ่เอาเป็นดิซ่อม
มันก็สุดปากของเรา
เออใส่ปากอย่างเดียว
อืม อืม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  อืม อืม
หวานจุดๆเนาะ
หมา น้ำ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  น้ำ
หมดไหม
ไม่ เอาน้ำเลย น้ำน้ำน้ำ
ใส่เลย ลูกมันเต็มดีพี่น้อง ลูกอ่อน กินร้อนๆมันจังกินได้พี่น้อง พอเย็นเนี่ยแข็ง
โดนผึ้งต่อยไหมอะ โอ้ใหญ่เท่าหน้าเลย ว่ามันใหญ่เท่าหน้าเบมเลยนี่พ่อ
เอากินเลย
มันใหญ่เท่าหน้าเบม โอ้มีแม่ผึ้งด้วย
เป็นเผิ้งโกนพี่น้อง เผิ้งโกนบ้านเฮา
เอ้ย
มันสิมีนำกันแบบว่าหลายห้างซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่บางห้างมันก็สิเต็มบางห้างมันก็สิ
เอ้ย
บ่เต็มปานใด นี่คือตัวนี้ค่อนข้างสิเต็มเฟืองหนึ่งนะพี่น้องนี่ นี่มา มองนี้มันก็สิบ่เต็มปานใด เผิ้งโกนมันเป็นแบบนี้ครับ มันสิรอบนอกมันสิเต็ม ข้างในมันก็สิ แม่มันก็สิถอดลูกไปแล้วมันแก่มันก็ ออกไปบิน ตามปกติเนาะครับ
นี่มันมีน้ำผึ้งด้วยนี่
ทั้งขอกมันนี่หวานมันแซ่บ จวดๆเลยแต่ว่ากินแบบร้อนๆ
มันใหญ่เท่าหน้าเบมเลยอะพ่อ
ห่างแบบนี้น้ำมันก็
น้ำก็มี
ขวดละ500เพิ่นว่า <laughs> เอาฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับกับข้าวเที่ยง
ตัวละ 5,000
แซ่บๆพร้อมน้องเปรม คลิปนี้ กิน ตำบักม่วงใส่กับ ปิ้งหั่งผึ้งพี่น้องผึ้งโกน เอา ฝากไว้ครับผมมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ มื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ผมกับน้องเปรมอำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย บิจะบ้าจะบ้า